ดวงโดยรวมท่านที่เกิดวัน อาทิตย์ ความหมายมีดังนี้ครับ การงาน งานของคุณวันนี้จะพุ่งแบบฉุดไม่อยู่เลยมีเกณฑ์ได้โชว์ศักยภาพแบบเต็มที่จนคนรอบข้างต้องทึ่งถ้ามีงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือการตัดสินใจที่เด็ดขาดวันนี้เหมาะสุดๆเลยครับ เจ้านายหรือผู้ใหญ่จะมองเห็นความสามารถของคุณและอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณได้แสดงฝีมือเต็มที่ใครที่กำลังมองหางานใหม่หรือสมัครงานอยู่ก็มีโอกาสสูงที่จะได้รับข่าวดีแต่ก็ต้องระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานนิดหน่อยเพราะบางทีคุณอาจจะเผลอพูดจาตรงไปตรงมาจนทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีได้การเงิน เรื่องเงินวันนี้ค่อนข้างโอเคเลยครับอาจจะมีรายได้พิเศษเข้ามาแบบไม่คาดฝันหรือได้ของขวัญของฝากจากคนใกล้ตัวแต่ก็ต้องยับยั้งชั่งใจเรื่องการใช้จ่ายด้วยเพราะคุณมีแนวโน้มที่จะใช้เงินตามใจตัวเองเพื่อความสุขส่วนตัว ถ้าเห็นอะไรที่อยากได้ก็พร้อมไปทันทีซึ่งอาจทำให้เงินเก็บร่อยหรอได้ง่ายๆลองแบ่งเงินไปลงทุนเล็กๆน้อยๆหรือเก็บออมไว้บ้างก็ดีครับ ความรัก สำหรับคนโสดวันนี้มีเสน่ห์ดึงดูดมากๆครับมีโอกาสที่จะเจอคนที่ถูกใจแบบไม่ทันตั้งตัวลองเปิดใจให้มากขึ้นและลองพูดคุยกับคนใหม่ๆดูส่วนคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะดูสดใสและมีสีสันมากขึ้นคุณกับคนรักอาจจะได้ทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันทำให้ความรักกลับมาหวานแหววเหมือนช่วงแรกๆแต่ก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์ที่อาจจะขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะครับพยายามใจเย็นๆและใช้เหตุผลคุยกันจะดีกว่า สุขภาพ ร่างกายโดยรวมถือว่าแข็งแรงดีครับแต่ด้วยความที่วันนี้มีพลังงานเยอะคุณอาจจะใช้ร่างกายหนักไปหน่อยจนรู้สึกเพลียช่วงเย็นๆลองหาเวลาพักผ่อนและผ่อนคลายกล้ามเนื้อบ้างก็ดีนะครับการออกกำลังกายเบาๆหรือการทำโยคะจะช่วยให้คุณรู้สึกสดชื่นและมีพลังงานพร้อมลุยวันต่อไปครับผม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร